สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน คลิปนี้นะครับอยากจะแจ้งข่าวนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ AFC ตอนนี้ประกาศยกเลิกนะครับการใช้สนามหญ้าเทียมในการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ของ AFC นะครับ จะเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ต่อไปนี้ครับฟุตบอลในเอเชียของเราเนี่ย จะไม่มีการอนุญาตให้แข่งในสนามหญ้าเทียมอีกแล้วนะครับ ที่จริงก็น่าจะประกาศมานานแล้วล่ะครับเพราะว่ามันเป็น ผล ได้ผลเสียกับชาติที่เขาไม่ใช้หญ้าเทียมเลยในการไปแข่งนัดเหย้านัดเยือนนะฮะ ตรงจุดนี้ต่อไปนี้เราจะไม่เห็นสนามหญ้าเทียมอีกแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่า AFF ของเรานะอาเซียนของเราจะประกาศแบบนี้ตาม AFC หรือเปล่าเราต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าประกาศก็คงกระทบหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์นะฟิลิปปินส์ นะครับแต่เมื่อกี้เราแข่งที่เติร์กเมนิสถานก็เสียประโยชน์ไปแมตช์นึงแล้วครับ ถ้าเกิดว่าไชนีสไทเปไปเยือนเติร์กเมนิสถาน เขาก็ไม่ต้องแข่งหญ้าเทียม ก็ รอดูครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะที่จริงผมคิดว่าถ้าฟุตบอลนะฟุตบอลเราดีสักอย่างเนี่ยหญ้าเทียมไม่หญ้าเทียมไม่น่าเป็นปัญหาครับ แต่ก็ประกาศมาแบบนี้ก็ดีแล้วครับจะได้ save นักเตะจะได้ไม่บาดเจ็บนะ คลิปนี้ครับเป็นคลิปกลางวันขอพูดภาษาฟังง่ายๆไม่ลงลึกอะไรมากแต่มีแต่ใจความสำคัญนะครับ มีเพื่อนมาถามคอมเมนต์ถามผมนะครับอันนี้เข้าใจครับว่าท่านยังไม่เคยฟังคลิปผมจริง ถามว่าคุณวคินคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับการโอนตัวว่ามันจะดีไหมนะครับ คือคำว่าโอนตัวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ครับในประเทศเราเพราะว่ากฎหมายพรบสัญชาติของเราไม่อนุญาตในการโอนตัวเด็ดขาด นะครับใครที่จะได้บัตรประชาชนไทยมันยากนะ แต่ที่เขาได้กันเป็นหมู่บ้านตอนนี้นะครับที่มาลงข่าวลงคราวกันเนี่ยเป็นในแง่ทุจริตทั้งสิ้นครับเจอตัวต้องจับแบบนี้จับเข้าคุกด้วยนะผิดกฎหมายอาญานะครับ มีการยัดเงินยัดทองแล้วได้บัตรประชาชนเนี่ย ผิดหนักเลยนะครับ และนักฟุตบอลเนี่ยเราจะไปประชดเลยครับว่าทำไม คนต่างด้าวหรือคนต่างประเทศบางคนที่เข้ามาลักลอบเข้ามาแล้วสามารถมีบัตรมีอะไรได้เนี่ย อันนั้นมันเป็นมิจฉาชีพครับ นักฟุตบอลเราเนี่ยไม่มีใครไปทำแบบนั้นหรอกครับ อันนั้นเป็นการประชด เป็นหน้าที่ของผู้บริหารบ้านเมืองแล้วครับจะจัดการเรื่องแบบนี้ เราไม่สามารถจะโอนตัวได้เลยนะครับกฎหมายไทยไม่รองรับ ไม่ว่าจะกรณีใดๆโค้ชเชเนี่ยกว่าจะได้สัญชาติไทยเนี่ยกว่าจะได้บัตรประชาชนเนี่ย นานครับและต้องผลงาน เทควันโดในระดับโอลิมปิกครับถึงจะสามารถมีผลงานดีพอที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้ รัฐบาลก็ต้อง หลายเรื่องครับต้องเข้า สภาในการที่จะอนุมัตินะครับในการที่จะ ให้บุคคลสามารถโอนสัญชาติได้เรื่องนี้ยากครับ มันไม่ง่ายแต่ทีนี้ทำไมอินโดก็ทำได้นะครับ ทำไมมาเลเซียก็ทำได้อันนั้นนะเป็นเรื่องภายในของเขา แต่เราอย่าไปทำเหมือนเขาเลยครับ ผมต้องให้ความเข้าใจอย่างหนึ่งนะ ผมพูดได้แทบจะทุกคลิป แต่ผมก็ยังเห็นคอมเมนต์เกือบทุกคลิปครับเพราะว่า จริงๆนะบ้านเราเนี่ย ประชาชนเราแล้วก็แฟนบอลไทยเราไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องสัญชาติจริงๆนะ นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก เราจะเห็นภาพเอราวัณกาดิเย่เนี่ย นะครับ ยังเข้าได้ไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะกับทีมชาติชุดใหญ่ของเราเนี่ย เราจึงเห็นมุมมองของบ้านเรายังคิดว่าเด็กที่เล่นอยู่ตามอะคาเดมี่สโมสรบ้านเราเนี่ยเป็นเด็กไทย ต้องเป็น หมายเลขหนึ่งก่อนนะนักเตะที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่ในยุโรปต่างๆเนี่ยก็เป็นหมายเลขสองไป กลายเป็นคนต่างแดนต่างชาติไปเลย ความจริงแล้วตามกฎหมายไทยโดยศักดิ์และสิทธิ์เกิดมาลืมตาดูโลกนะ ถ้าเขามีคุณพ่อหรือคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนไทยเนี่ย เขามีสิทธิ์ถือบัตรประชาชนครับไม่ว่าจะเกิดอยู่ฝรั่งเศสเยอรมันที่ไหนก็เป็นคนไทยทั้งนั้นครับ แต่เขาจะได้สิทธิ์เหนือเราอยู่นิดนึงนะเขาจะสามารถ ได้สิทธิ์ในการเป็นพลเมืองนะครับเป็นสัญชาติของคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยที่เป็นชาวต่างชาตินะ แล้วเขามีสิทธิ์ที่จะถือสองสัญชาติได้ครับ จุดนั้นก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับของ นักเตะหรือว่าบุคคลที่ มีคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนต่างประเทศนะครับ จุดนี้เราต้องซาบซึ้งเรื่องกฎหมายของเราให้ดีและทีนี้ท่านลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเกิดเป็นลูกของท่านนะ ถ้าจับพลัดจับผลู นะครับ เอาตัวผมนี่แหละถ้าผมเผลอนะไป ทำงานแล้วผมไปตกหลุมรักสาวอังกฤษขึ้นมาเนี่ย เกิดผมได้ลูกกับเธอคนหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยลูกผมกำลังเล่นอยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย แล้วคุณมารังเกียจลูกผมเนี่ยผมจะเสียใจแค่ไหนครับผมเกิดในประเทศไทยเนี่ย คุณพ่อคุณแม่คุณตาปู่ย่าตายายผมเป็นคนแต่ลูกผมก็ต้องเป็นคนไทยสิครับ ตามกฎหมายพรบสัญชาติปี 2508 ถ้าเกิดว่ามีความคิดว่าลูกผมเป็นลูกครึ่งนะมีคุณแม่เป็นคนอังกฤษเนี่ย ถึงจะเล่นอยู่ลิเวอร์พูลก็ตามแต่นะ ท่านก็ยังมีความรู้สึกว่าเป็นคนต่างชาติผมจะเสียใจมากใจเขาใจเรานะครับ ผมก็เป็นชีวิตหนึ่งเมื่อผมเป็นคนไทยลูกผมก็ลูกผมเลือดเนื้อเชื้อไขผมเนี่ย ตามกฎหมายพรบสัญชาติปี 2508 เนี่ย บุคคลใดบุคคลหนึ่งที่มีบิดาหรือมารดาเป็นนะครับ เป็นคนไทยนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเขามีสิทธิ์เป็นคนไทยไม่ว่าจะเกิดที่ไหนก็ตามแต่บนโลกใบนี้ครับ อันนี้เราไม่ต้องโอนตัวครับ การติดต่อเนี่ยไม่ใช่ติดต่อเพื่อซื้อเอาเงินเอาทองไปซื้อเหมือนประเทศเพื่อนบ้านของเรา หมดไปกี่ล้านก็ไม่รู้ครับได้มาแต่ละคนนะนักเตะ แต่เขาเรามาพูดถึงว่ามาคุยคุณประคิน คุณยินดีให้ลูกคุณที่ลิเวอร์พูลไปเล่นช่วยทีมชาติไหม ผมยินดีครับผมจะบอกลูกผมเลยด้วยความเป็นคนไทยของผมเนี่ย ไปเล่นให้ประเทศพ่อประเทศบ้านพ่อหนูก็เป็นคนไทย พ่ออยากให้ไปเล่นให้ประเทศไทย แล้วผมจะอบรมให้ลูกผมไปเล่นให้ประเทศไทย นะครับไม่มีตะเข็บรอยต่อครับ ชีวิตเขาครึ่งหนึ่งเลือดเนื้อเชื้อไขเขาครึ่งหนึ่งเป็นคนไทยอ่ะ และคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นคนไทยด้วยเราไม่มีสิทธิ์อะไรไปกีดกันเขาเราจะเหยียดเชื้อชาติเหรอครับ เราจะละเมิดสิทธิมนุษยชนเหรอครับ เราต้องพัฒนาได้แล้วนะวิธีคิดตรงจุดนี้แหละครับเป็นจุดเรื่องใหญ่ที่สุดเลย นะครับ ที่เรายังเปิดมุมกว้างไม่ได้ มีเพื่อนมาคอมเมนต์ว่า ถ้าเกิดว่าฟังช่องภคินแล้วเนี่ย มีสองอย่างเท่านั้นที่ไม่เข้าใจคือหนึ่งมีอคติ อคติแล้วหูทวนลมฟังไม่รู้เรื่องไม่พิจารณา ข้อที่สองนะครับ ท่านใช้คำว่า ก็คือ นะครับไม่ฉลาดนั่นแหละ ภาษาอีสานเนี่ยที่เป็นคำที่ท่านเขียนนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียนอยู่หลังห้องครูสอนอะไรบอกอะไรก็จำไม่ได้เลย นะครับ ปัญญาทึบฟังไม่รู้เรื่อง มีอยู่สองอย่างจริงๆนะเพราะว่าผมคิดว่านะ เพื่อนที่อยู่ในระดับทุกระดับนะทุกระดับนะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีลงมาหาครูนะครับ ลงมาหานะมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ลงมาหาพ่อค้าแม่ค้านะครับ หาผักขายตามตลาดเนี่ย มาฟังรายการผมก็ฟังรู้เรื่องครับ แต่ไอ้สิ่งที่ทำให้คนเราไม่รู้เรื่องที่สุดก็คืออคติในใจครับ และสิ่งที่กำไว้ไม่ยอมแบน้ำที่ไม่ยอมเทออกจากแก้ว มันทำให้ท่านพลาดสาระสำคัญในสิ่งที่ผมพูดไปเยอะเลย อันนี้ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจดีเราพี่น้องกัน ผมมีหน้าที่ทำการประชาสัมพันธ์ครอบครัวฟุตบอลเนี่ย ผม จะต้อง พูดนะครับในสิ่งที่ผมพูดไปแล้ว เพื่อจะให้ทุกคนได้ทราบและเข้าใจ ถ้าเกิดมันมีหลายรายการนะที่เขาทำรายการแล้วก็พูดไปเลยคนที่มาฟังทีหลังไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ว่าจะไปบูลลี่เขาว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรผมไม่ทำครับ ผมคิดว่าคนเราที่ยังไม่รู้ไม่ผิดนะ ก็จะเท่าที่จะทำได้ครับจะพยายามอธิบายให้ฟังนะ ว่าเรานะครับ ถ้าเราทำบาปเอางี้ดีกว่าถ้าเราบาป เราไปจำกัดสิทธิมนุษยชนเขา นะครับว่าเขาเป็นคนต่างประเทศนั่นแหละแล้วเราบาป คำสาปนี้มันจะสาปเราไม่ให้สามารถไปบอลโลกได้อีก100 ปีครับ แต่ถ้าเราคิดว่านั่นเป็นลูกหลานเรานั่นลูกคุณภคินเนี่ย คุณภคินแกไปได้เมียที่อังกฤษเนี่ย แกก็เป็นคนบ้านเรานี่แหละแกจะเสียใจขนาดไหนที่ลูกแกไม่ได้เล่นทีมชาติทั้งที่อยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย เห็นไหมครับ คำพูดผมแค่นี้ไม่ต้องไปพูดเรื่องข้อกฎหมายหรอก ความรู้สึกลึกๆของท่านเป็นคนไทยนั้นคิดยังไงอ่ะ ใช่ไหมครับ และตอนนี้อิชินะครับและทีมเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะครับจากเติร์กเมนิสถานหลังจากพ่ายแพ้ไป3-1 ตกที่นั่งลำบากกันแล้วครับ เราจะต้องชนะทุกแมตช์ต่อไปนี้ห้ามแพ้เลย เสมอก็ไม่ได้ด้วย ความแน่นอนไม่เกิดขึ้น สำหรับการเข้ารอบเสร็จแล้วครับ เติร์กเมนิสถานจะต้องแพ้หรือเสมอด้วยเราต้องแช่งให้เติร์กแพ้หรือเสมอด้วยถ้าจะดี และมาสุดท้ายเจอเติร์กปีหน้าเนี่ยในนัดที่เขามาเยือนเราเราต้องชนะเขาเหนือกว่าเขา3 ประตูนะ ไม่ใช่เรื่องง่าย อิชิและทีมกลับมาถึง สนามบินสุวรรณภูมิบ้านเราแล้วครับ โค้ชอิชิได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่า ยังคงจะทำทีมต่อเนื่องไปในรูปแบบนี้แหละ เพื่อมุ่งเป้าตอนนี้บอกว่ามุ่งเป้าไปสู่ฟุตบอลโลกปี 2030 อย่างชัดเจนครับประกาศออกมาแล้วครับ เรื่องนี้ผมดีใจนะที่ประกาศออกมาเสียทีนะ เอาไปเอามาการประกาศไปฟุตบอลโลก 2030 แทนที่จะประกาศมาจากธรรมนูญฟุตบอลไทยนะจากสมาคม กลายเป็นคำประกาศจากโค้ชอิชิ ถึงแม้ว่าโค้ชอิชิตอนนี้จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายอย่างนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันผิดพลาดนะ ตรงไปตรงมาเลยผิดพลาดโดยการ คิดว่านักเตะไทยในประเทศของเราจะสามารถไปต่อสู้กับเอเชียได้ เป็นได้แค่บางคนครับผมพูดมาหลายคลิปแล้วครับว่าโค้ชเนี่ย ไม่สามารถที่จะทำให้นักเตะ ที่มีระดับเกรด B เนี่ยกลายเป็นเกรด A ได้โค้ชทีมชาติทำไม่ได้ครับ โค้ชทีมชาติมีสิทธิ์อย่างเดียวคือเลือกนักเตะเกรด A เท่านั้นเข้ามาในทีมเพื่อจะทำแท็กติกในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จมุ่งสู่เป้าหมาย แต่การพัฒนานักเตะเกรด B เป็นนักเตะเกรด A เนี่ยเป็นหน้าที่ของสโมสร เป็นหน้าที่ของ นักเตะเองที่ต้องพัฒนาตัวเองและสโมสรโค้ชสโมสร นะครับที่เขาจะพิจารณาว่าเด็กคนนี้เกรด B อยู่จะขึ้นชุดใหญ่ได้ไหมหรือจะเอาลงไปอยู่อะคาเดมี่ หรือเป็นทีมสำรอง มันเป็นหน้าที่ปั้นของสโมสรครับ มันไม่ใช่หน้าที่ของโค้ชทีมชาติ แต่อิชิมีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าการมารับ passion ในทีมชาติจะทำให้องค์รวมของนักเตะไทยเนี่ยทั่วประเทศดีขึ้น แต่จุดนั้นมันเป็นจุดสุ่มเสี่ยงครับ จุดสุ่มเสี่ยงที่เราจะไม่สามารถ นะครับประสบความสำเร็จในทัวร์นาเมนต์หลักอย่างชิงแชมป์เอเชียหรือการเลือกฟุตบอลโลก และที่มันรุนแรงกว่านั้นที่มากกว่าสุ่มเสี่ยงคือถ้าอิชิเลือกนักเตะแบบนี้ เอานักเตะเกรด B มาเยอะแยะไปหมดเนี่ย นักเตะเกรด A ที่เขาอยู่ต่างประเทศเขาก็เสียสิทธิ์ครับ ลูกชายคุณประคินที่เขาเล่นอยู่ลิเวอร์พูลก็จะเป็นยังไงครับตอนนี้เขาอายุ19 ปี นะครับ ลูกชายคุณรักบอลไทยเนี่ยเล่นอยู่ลีกเอิงครับ อยู่กับโอลิมปิกลียงอายุ19 ปีเหมือนกัน พอถึงฟุตบอลโลกปี 2030 เด็กกลุ่มนี้จะอายุประมาณ 22-23 ปี ชีวิตนักเตะเขาก็รอคอยฟุตบอลโลกรุ่นนี้แหละคุณไปเอานักเตะเกรด B ลากขึ้นมาติดทีมชาติเต็มไปหมดแล้วคนที่เขาสมควรที่มาเล่นทีมชาติน่ะเขาเสียสิทธิ์ไหมครับ เรื่องนี้นะถ้าผมเป็นประธานเทคนิคผมจะนั่งคุยกับอิชิเลยว่าคุณทำแบบนี้นะนักเตะดีๆของไทยเขาเสียสิทธิ์นะ ในการที่มีโอกาสไปเล่นฟุตบอลโลก เราควรจะมีมาตรฐานดีกว่านี้ไหมในการคัดเลือกนักเตะนะเรียกสตาฟทีมงานของอิชิมานั่งคุยกันหมดเลย ขอประชุมหน่อยเรื่องนี้ ผมในฐานะที่เป็นประธานเทคนิคของสมาคมฟุตบอลไทย ผมในฐานะที่เป็น นะครับสภากรรมการของฟุตบอลไทยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่านักเตะที่เราที่อยู่ในยุโรป สมควรจะได้รับโอกาสในการติดทีมชาติไทยมากกว่านี้เพราะโปรไฟล์เขาดีกว่า ซึ่งนานาอารยประเทศแม้กระทั่งญี่ปุ่นนะบ้านของโค้ชอิชิก็ยังเรียกนักเตะจากยุโรปมาติด ทำไมเราไม่เอานักเตะที่ดีที่สุดติดทีมชาติเราหรือโค้ชอิชิมีแผนงานที่ดีกว่านี้ ลองอธิบายผมฟังซิวางบนโต๊ะอธิบายผมฟังซิ ถ้าอิชิบอกว่าทำแบบนี้1 2 3 4เอาเด็กมาก่อนนะสัก100 คนมาปั่นป่วนกัน ปั่นป่วนเสร็จต่อไปนี้เด็กกลุ่มนั้นก็จะเกิดจิตสำนึกตื้นตันใจกลับไปสโมสร เขาจะกลับไปทุ่มเทจนเขาขึ้นมาเป็นเกรด A ได้ผมรับรองถ้าเขาขึ้นมาไม่ได้ผมจะลาออกภายในสิ้นปีนี้ คอยดูทฤษฎีผมถูกไหมแล้วเด็กกลุ่มนี้แหละเราจะเปลี่ยนตัวยังไงก็ได้แล้วจะไปแข่งบอลโลกได้ถ้าอิชิยืนยันมาแบบนั้นโอเคเดี๋ยวเราดูกัน แต่สำหรับผมนะ ถ้าทำได้แบบนั้นป่านนี้ญี่ปุ่นคงเอานักเตะจากเจลีกเขาขึ้นมาติดเต็มทีมชาติเขาแล้วแหละ เขาคงไม่ลำบากไปเสีย ตั๋วเครื่องบินให้มินามิโนะให้คูโบะบินมาจากยุโรปหรอก เพราะผมบอกทฤษฎีไปแล้วครับท่านผู้ฟังที่เคารพว่า ญี่ปุ่นนะเขาใช้วิธี สอน passion ให้เด็กนะ ในการค้าแข่งในลีกอาชีพให้สูงสุด เราจะต้องทำให้เด็กเรามีความมุ่งมั่นในการทำอาชีพให้สูงสุด ไม่ใช่มาเล่นเพื่อสันทนาการเหมือนมือสมัครเล่น สันทนาการระหว่างฟุกที่จะติดทีมชาตินะ เหมือนกันกับไปสอบข้าราชการอย่างนั้น นะครับ คือยังไงก็ช่างล่ะฉันต้องเข้าไปสู่ safe zone การ ได้เกียรติได้ศักดิ์ศรีได้ comfort zone ละที่มันสะดวกสบายอ่ะก็คือการติดทีมชาติให้ได้ มีเกียรตินะอย่างน้อยฉันเป็นนักเตะทีมชาติ มีอะไรติด ชีวิตฉันละจากนั้นฉันจะได้แขวนสตั๊ด ไม่ได้ครับแบบนั้นไม่ได้สู้กับชาวโลกไม่ได้เลยเรารู้อยู่แล้วครับว่านักเตะเราทั้งประเทศเนี่ยแม้แต่เจลีกยังไม่เอาอ่ะ ตอนนี้มันมี way เดียวครับ ดึงเอราวันกาดิเย่มาติดทีมชาติทันทีครับเขาจะขึ้นลียงชุดใหญ่อยู่แล้ว แชกีเนี่ยตอนนี้เปิดตัวไปแล้วครับกับแมนซิตี้ รายานแชกีนี่คือนักเตะทีมชาติฝรั่งเศสนะครับซ้อมอยู่กับเอราวันเนี่ย สมัยหน้ายุคหน้านี่ผมว่าฤดูกาลหน้าเอราวันมีสิทธิ์ขึ้นลียงชุดใหญ่นะครับ แล้วก็ซินวาแม็กเซสอย่าไปติดเรื่องอายุครับเจรจาคุณแม่กับคุณยายให้ดีครับกับคุณยายของ แม็กเซสนะ กราบวิงวอนท่าน ลองมาเล่นกับทีมชาติชุดใหญ่เราดู อีก5 ปีแม็กเซสจะคือนักเตะดาวรุ่งที่ peak มากๆครับ สูสีกับนู่นแหละครับยาเมาเลยแหละผมบอกไว้เลยครับนี่คือ wonderkid ของอังกฤษครับซินวาแม็กเซส นักเตะญี่ปุ่นเนี่ย เขายังไม่มีดีกรีเท่ากับเราเลยครับ เขาต้องไปขวนขวายนะที่จะไปติดทีมต่างๆในยุโรปเนี่ยตอนนี้เด็กเราอยู่ที่นั่นมีแล้วผมต้องบอกว่า ถ้าเรียกไม่ได้ก็ไปเรียกผมมาครับลูกๆผมอยู่ลิเวอร์พูลอ่ะ นะครับคุณรักบอลไทยขออภัยนะครับผมพูดเล่นๆยกตัวอย่างเฉยๆนะ ไปเรียกลูกชายเรามาก็ได้ครับ นะครับ น้องฟินนี่อะฮะ นะครับพิรวัตรฟินบาวเรียกมาเถอะครับจากคาสรูเฟลิกพาสเคนะครับ ที่บุนเดสลีกาเนี่ยก็ควรจะเรียกมาครับ นักเตะของเรานะครับไม่ว่าจะอยู่ ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในโอลิมปิกลียง จากคาสรูหรือว่าจากโมรุเซียดอร์ทมุนด์เนี่ย หลายๆคนครับยังมีเยอะครับยังมีเยอะจริงๆ ผมคิดว่านะก็อยากจะฝากนี่แหละครับท่านประธานเทคนิคนะแอนโทนีฮัดสันหรือว่ามาดามแป้งด้วย มาดามแป้งทำเรื่องนี้อยู่แล้วครับ ผมคิดว่ามันได้เวลาที่จะต้องพูดคุยกันแล้วละครับควรจะมีการมีวาระการประชุมเรื่องนี้โดยด่วนเลยนะ ผมคิดว่านะ ท่านควรจะรู้นะครับว่านักเตะไทยเรายังไม่สามารถจะแข่งกับเอเชียได้ ถ้าทำอยู่แบบนี้มันไม่สามารถจะมายกระดับ คือผมอยากถามท่านนะนักเตะไทยที่เราเอาเข้ามายกระดับในทีมชาติไทยเราตอนนี้เนี่ย มีใครที่ยกระดับสำเร็จได้สักคนหรือยัง ไปพิสูจน์มันยิ่งแย่งไปเรื่อยๆครับแพ้ทีมแรงกิ้งอันดับ140กว่าแล้วเราก็แพ้ในย่านอาเซียนแล้วด้วยแพ้ฟิลิปปินส์แพ้เวียดนาม นะครับเกือบพลาดนะจะย่ำแย่เลยเจอสิงคโปร์ก็จะย่ำแย่แล้ว และตอนนี้มาเลเซียกับอินโดนีเซียเขาก้าวมา ต้องไปเจอกันแน่ครับถ้าเราผ่านเข้ารอบเอเชียได้นะถ้าเราไม่ตกรอบก่อนก็ต้องไปเจอทีมเหล่านี้แหละครับ ในเกรดเหล่านี้แหละ ถ้าตอนนี้เรายังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ การตกรอบเอเชียนคัพเนี่ยมันส่งผลอย่างมากต่อคัดเลือกฟุตบอลโลกนะ ทั้งขวัญกำลังใจและสภาพทีมตอนนั้นเราจะเรียกนักเตะที่ไหนมาเขาก็ไม่อยากมาหรอกครับ มันจะทำให้ทีมชาติไทยเรา drop เราต้องคุยกันให้รู้เรื่องในเรื่องเนี้ย นะครับแต่เป้าหมายในการไปฟุตบอลโลกของอิชินี่ผมชอบตัวนี้สงวนไว้เลยครับต้องทำเรื่องนี้ผมต้องบอกว่า แทนที่สมาคมเราจะเป็นคนประกาศนะมันญี่ปุ่นนะ โค้ชเขาไม่ได้ประกาศนะโค้ชญี่ปุ่นเขาไม่ได้บอกว่าเขาจะชูถ้วยแชมป์โลกนะ สมาคมเขาประกาศครับโดยใช้ธรรมนูญฟุตบอลก็คือ ปฏิญญา Japan Way ครับประกาศการที่จะชูถ้วยแชมป์โลกประกาศให้ชาวโลกได้ยินเลย เขาไม่ปิดบังด้วยเรื่องนี้เขาจะเป็นแชมป์โลกครับ แต่ของเรากลับให้โค้ชอิชิประกาศว่าเราจะไปฟุตบอลโลกปี 2030 และตอนนี้เนี่ย ด้วยความเคารพนะเซนเซอิชิเนี่ย เราจะต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเพราะเราเป็นคนไทย เซนเซอิชิมาจากญี่ปุ่นนะรู้จักวงกลมครอบครัวฟุตบอลและพีระมิดดี ทำไมถึงคิดว่า นักเตะไทยของเราจะสามารถมาพัฒนาในทีมชาติได้ และข้อหนึ่งข้อที่2เซนเซทำไมไม่แยกออกระหว่างทีมชาติชุดใหญ่ที่เป็นทีมโปร กับทีมพัฒนาทำไมไม่แยกออกจากกันครับ ทำไมเอาทีมชาติชุดใหญ่ของช้างศึกมาเสี่ยงขนาดนี้เนี่ย อันนี้เป็นคำถามตัวโตเลยนะครับ คลิปนี้พูดไม่ยาวครับพูดสั้นๆมาตอบคำถามเพื่อนนะครับ ผมเน้นเลยนะ นักเตะไทยที่อยู่ต่างแดนเป็นคนไทยทั้งหมดครับ เป็นคนไทยทั้งหมดครับ เราอย่าไปแบ่งเด็ดขาด ถ้าใจเราเป็นบาปไม่บริสุทธิ์เสียแล้วนะครับเราทำอะไรมันก็ไม่เจริญครับ แต่ถ้าใจเรากว้างมีคุณธรรมนะมีจิตเมตตาธรรม ลูกหลานเราเท่านั้นครับเอราวัณก็ลูกหลานบ้านผมนะ ฟินบาวเนี่ยยิ่งลูกหลานบ้านผมเลยเด็กอุทุมพรนะบอกตรงคุณแม่เขาเป็นคนอุทุมพรพิสัยเนี่ย ลูกผมหลานผมนั่นเนี่ยคุณพ่อเขาเป็นคนโคราช นะครับถ้าเป็นรุ่นก็เป็นรุ่นลูกรุ่นลูกเราอะ มันน่าเศร้าแค่ไหนผมนึกถึงภาพความคิดของคุณพ่อคุณแม่นะที่อยู่ต่างประเทศผมก็เสียใจแทนนะ เมื่อคนไทยส่วนใหญ่คิดแบบนี้ เขาควรจะมีสิทธิ์ นะครับจุดนี้เราต้องเปลี่ยนทัศนคติใหม่ผมจะพูดเรื่องนี้บ่อยที่สุดเลยนะเรื่องตรงนี้แหละครับคือ keyword นะ คำว่าลูกครึ่งผมขอใช้คำว่าลูกครึ่งเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นนักเตะไทยที่อยู่ต่างแดนครับ ตรงนี้แหละคือกุญแจสำคัญเลยที่เราไม่สามารถจะพัฒนาทีมโปรในบ้านเราได้ เพราะทัศนคติเราผิดนี่แหละ จุดนี้ช่องภคินชาแนลขอแก้ไขนะครับ ขอแก้ไขเรื่องนี้ขอให้ท่านรับทราบนะครับว่า เราจะต้องเปิดกว้างเรื่องนี้ มันเป็นข้อหนึ่งใน Japan Way นะคือความเปิดกว้างเนี่ย เปิดความหลากหลายของนักเตะ เขาเป็นนักเตะญี่ปุ่นเขาจะอยู่ที่ไหนเขาต้องมีสิทธิ์ได้เล่นทีมชาติญี่ปุ่น เช่นเดียวกันครับนักเตะไทยของเรา เขาจะเกิดที่ไหนนะ เขาต้องมีสิทธิ์ในการเล่นทีมชาติไทยอย่าง 100% ถ้าเรามีเส้นแบ่งกั้นก็แสดงว่า เราไปละเมิดสิทธิมนุษยชนเขา ตรงจุดนี้นานาอารยประเทศเขาไม่ยอมรับจิตใจเราก็เป็นบาปบาปเหล่านี้มันจะส่งผลให้เราไม่เจริญครับนี่คือกำแพงใหญ่ที่มันกั้นเราอยู่ สมมุติว่านะครับ ภาคใต้จังหวัดปัตตานีเนี่ยหรือสงขลาเนี่ย ถ้าเขาเรียกว่าเป็นต่างประเทศ แล้วก็นะครับมีคุณพ่อที่เป็นคนกรุงเทพเนี่ยไปได้แฟนที่ปัตตานี แล้วมีลูกคนหนึ่งนะ ที่เล่นฟุตบอลดีเหลือเกิน แต่นะครับปรากฏว่าคนไทยนะที่อยู่ภาคกลางหรือกรุงเทพบอกว่า นักเตะไทยจริงๆมีแค่อยู่ในกรุงเทพกับภาคกลางเท่านั้น เด็กที่อยู่ปัตตานีหรือปากใต้เนี่ยเป็นเด็กที่เล่นนอกต้องให้โอกาสเด็กที่กรุงเทพก่อน เด็กที่ภาคกลางก่อน ถ้าคิดแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า อยุธยาล่มครับ ล่มหมดเลยภาคกลางอ่ะไม่เจริญหรอกครับ เพราะท่านไม่มีจิตใจกว้างขวาง ใจท่านไม่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยบอลไทยเราจะเจริญได้ไงครับอันนี้ผมพูดภาษา นะครับแม่ค้าขายผักอยู่ตลาดก็ฟังเข้าใจผมนะคุณแม่คุณป้า นะครับขายถั่วขายแตงตลาด ฟังเข้าใจอ๋อพระกิน พูดแบบนี้เข้าใจแล้วป้าเข้าใจแล้วเขายังเข้าใจง่ายๆเลยนะที่ผมพูดเนี่ย นะครับ คลิปนี้พูดง่ายครับพูดฟังไม่ยากแต่นี่คือ keyword นี่คือกุญแจสำคัญ ที่เราจะสามารถแก้ไขทัศนคติเรื่องนี้ได้ ทำทีมโปรทันทีครับต้องคุยกับอิชิทันที ปล่อยต่อไปไม่ได้ครับเรื่องนี้ เพราะนักเตะทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นพาเช่พีรวัตรฟินบาวที่เขาอยู่เยอรมัน ไม่ว่าจะเป็นเอราวันกาดิเย่ที่อยู่ลีกเอิงฝรั่งเศส ไม่ว่าจะเป็นซินวาแม็กเซสที่อยู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และหลายๆ คนอเล็กซานเดอร์ทองละเอียด และมีอยู่ลีกสกอตแลนด์เราก็มีครับเตะเยี่ยมด้วยนักเตะเราเป็นเด็กลูกครึ่งไทย ฟินบาวเนี่ยเป็นเด็กไทย100%ครับติดทีมชาติ นะครับเยอรมัน U18 อยู่ตอนนี้ เขาควรมีสิทธิ์เพราะฟุตบอลโลกปี 2030 เป็นรุ่นของพวกเขาครับ แล้วเราจะเอานักเตะเกรด B มาเตะทำไมครับถ้าเราไม่เอานักเตะเกรด A ระดับโลกเป็นเด็กไทยมาเตะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรนะครับ และตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วครับ ผมบอกแล้วครับว่าเหลือเวลา เราจะแข่งอีกแค่ 4-5 แมตช์เราก็ถึงแชมป์ชาติเอเชีย และคัดเลือกฟุตบอลโลกแล้ว ถ้าเราไม่เรียกมาตอนนี้เราจะให้เขาน้องๆเข้ามารวมทีมกันตอนไหนครับ กับเจ้าแบงค์กับนิโก้กับพี่เจเนี่ย มันไม่เหลือแมตช์ให้เล่นแล้วครับ เรียกมาใน FIFA Day ทัวร์นาเมนต์ major นี่แหละ เขาจะได้มี record ในทีมชาติไทยของเรา และเขาจะได้มาง่ายๆครับจะต้นสังกัดเขาจะได้ปล่อยตัวมาง่ายๆเลิกเรียกลูกครึ่งมารุ่น U ต่างๆนะครับ มาก็มาทำลายน้องเขาเปล่าๆเพราะระบบไทยเรามันไม่เหมือนกับเขา เราต้องเล่นระบบสากลครับ เรื่องนี้ต้องมีการประชุมนะครับ ไม่งั้นเราจะเป็นอีรอบเดิมอะเผลอๆเราจะไปพลาดเนี่ยกับไต้หวันด้วยนะครับ
ฉันเป็นแฟนบอลลีฉันเป็นแฟน ฉันเป็นแฟนบอลลีกฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายช้างศึกไทยแลนด์
I am a Lion fan and I love Lion more than ever because Lion gave a chance to Erawan Guardian, a Thai player. I'm from the same city as Erawan Guardian in Thailand. I love Fonseca. Thank you for the opportunity for my son, the Thai War Elephants.
ฉันเป็นแฟนบอลเลียงฉันเป็นแฟน OL ที่ฉันรักเลียงมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น เพราะเห็นเลียงให้โอกาสกับช้างศึกเอราวันกาดิเยนักเตะเชื้อสายไทยแลนด์พี่ชายน้องชายลูกหลานเมืองเดียวกันกับเอราวันกาดิเย ช้างทรงพระอินสปิริตไทยแลนด์ฉันรักเปาโลฟอนเซกาขอบคุณสำหรับโอกาสให้ลูกชายเอราวันอีสานใต้ช้างศึกไทยแลนด์ Je suis fan de football lyonnais et j'aime Lyon plus que jamais car Lyon a donné sa chance à Erawan Gadi, une joueuse d'origine thaïlandaise. Je viens de la même ville qu'Erawan Guadi en Thaïlande. J'adore Fonseca. Merci pour l'opportunité de donner votre fils au Thai War Elephants.